ดีวันนี้จะพามารีวิวทางด้านของวงแหวนวิญญาณที่ 8 และก็วงแหวนวิญญาณที่ 9 ของน้องเสี่ยวไป๋ SP ว่าที่ตัวแทนหลงหลง SP ที่ยืน meta มาอย่างยาวนานจะมีความสามารถที่เด็ดดวงอะไรมากแค่ไหนนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นะครับก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับ สัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนกับการรีวิววงแหวนวิญญาณที่ 8 แล้วก็จารเลยรีวิวแหวน 9 ไปด้วยเลยในทีเดียวนะครับปกติแล้วเนี่ยจะทำคลิป 8 กับ 9 ต่างกันจากเดี๋ยวนี้เนี่ยเนื่องจาก patch มันเป็น 9 ไปแล้วแหละ ส่วนใหญ่คนที่ทำ8ขึ้นไปก็ทำ9ไปด้วยเลยในตัวนะครับ โดยนี้จารจะบอกอีกหนึ่งสิ่งที่หลายๆคนก็ต้องเตรียมตัวในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับวงแหวนวิญญาณที่ 8 และวงแหวนที่ 9 ใช้ดวงตาดวงเดียวกันนะครับถ้าหากว่าคุณปิดตาเนี่ยเท่ากับว่าคุณปิด นะครับแหวน 8 และแหวน 9 ไปพร้อมๆกัน ดังนั้นตอนที่แหวน 9 ของตัวเซิร์ฟเวอร์ไทยเปิดเนี่ยอย่าเพิ่งรีบทำนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีของเยอะนะถ้าจะทำแล้วดู status ดีๆเพราะว่า status มันจะฉีกมากๆครับกรณีนี้เร็วความเร็ว speed ของเสี่ยวไป๋เนี่ยมันเร็ว 723 ใช่ไหมแล้วก็ ATK 106 160 อะไรเงี้ยครับพอเวลาเปิดแหวน 9 ปุ๊บมันโดดมากครับเห็นไหม เร็ว 723 กลายเป็นเร็ว 1,400 ครับดังนั้นเวลาที่เราเปิดตัวที่เป็นสาย damage อะจารเล่นที่เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันมาจารก็เจอปัญหานี้ในตอนช่วงแรกๆเลยอะเพราะว่าสายที่มันเปิดได้ก่อนอะมันจะเป็นควบคุมแล้วก็ค้อนนะครับพอเราเปิดค้อนเนี่ยทำให้ตัวควบคุมบางตัวที่ไม่ได้เปิดแหวน 9 แล้วก็ตัว support บางตัวที่ไม่ได้เปิดแหวน 9 เนี่ยมันตาม status ของตัวค้อนหลักไม่ทันครับเพราะว่า status มันจะดีดแบบสุดโต่งมากๆนะครับดังนั้นเปิดแหวน 9 ต้องระมัดระวังกันสักนิดนึงเปิดแหวน 8 เอาไว้ใช้งานก่อนก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้ปิดแบบปิดเปิด 8 เปิด 9 ปิด 8 เปิด 9 ได้อย่างนี้ครับมันทำไม่ได้มันไปร่วมกันด้วยดวงตาดวงเดียวกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเป็นตัวละครที่ต่างเฝ้ารอให้เข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับหลังๆมาเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยมีตัวละครอะไรให้เราระทึกมากเลยนะโดยเฉพาะ เซียงเซียงนะครับ SP จานี้ก็รอลุ้นอยู่ว่าน้องจะมาในรูปแบบการเล่นแบบไหนเหมือนกันนะโหไม่อยากจะเชื่อว่าตัวละครบางตัวมาเป็น SP ได้ ก็ถือว่าไอเดียเขาดีมากนะครับทำเสี่ยวไป๋มาแล้วจารก็อึ้งแล้วนะเจอเซียวเซียวเข้าไปก็อึ้งมากกว่านะครับ ทางด้านของตัวแหวน8แหวน9ตัวเสี่ยวไป๋นี้นะครับก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ เอามาแทนหลงหลง SP ครับหลงหลง SP เนี่ยจะ buff ใน mechanic ที่เป็น status นะครับส่วนเสี่ยวไป๋ SP จะ buff ใน mechanic ที่เป็น skill นะครับจะต่างกันนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวช่วงเวลาว่างจะทำเจาะลึก2ตัวนี้ให้ละกันสำหรับบางคนที่อาจจะต้องเลือกใช้งานตามสถานการณ์นะครับมา เดี๋ยวเรามาดูเสี่ยวไป๋ครับอันนี้คือวงแหวนวิญญาณที่8นะครับอันล่างจะเป็นสีทองก็คือวงแหวนวิญญาณที่9 วงแหวนวิญญาณที่ 8 น้องเสี่ยวไป๋นะครับเขาบอกว่า ทักษะวิญญาณนะครับ ฉลามขาวทำลายคลื่น เสี่ยวไป๋เนี่ยสร้างความเสียหาย 1,000% ของพลังโจมตีให้กับศัตรูทั้งหมด หลังจากนั้นเนี่ยจะเพิ่มแถบการกระทำนะครับหรือว่าเร่ง turn เพื่อนร่วมทีมของตัวเองเนี่ย 50% และมอบวิญญาณฉลามถาวรเลยนะ2ชั้นให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดเลย เมื่อปล่อยทักษะวิญญาณไปครั้งแรกเขาจะใช้ ทักษะ เพรสนะครับหรือวิ่งเนี่ยถาวรกับเพื่อนร่วมทีมที่มีความเร็วต่ำที่สุดนะครับแปลว่าคนที่มีความเร็วต่ำสุดในทีมเราเนี่ยจะได้รับความเร็วที่เพิ่มมากขึ้นนะครับก็ถือว่าช่วยดึง turn ขึ้นมาได้ดีแต่ว่าต้องระวังการเล่นกับทีมสักนิดนึง ทุกครั้งนะครับที่เราปล่อยทักษะวิญญาณที่ 8 เสี่ยวป่ายจะเพิ่มความเสียหายท้ายที่เกิดขึ้นจาก skill ของตัวเองเนี่ย 150% ถาวรสูงสุดเนี่ยได้ถึง 6 ครั้งเลยและเอฟเฟกต์การเพิ่มขึ้นจะเป็น 2 เท่าเมื่อซ้อนทับได้ 5 ชั้นนะครับ หลังจากปล่อยทักษะวิญญาณที่ 8 แล้วเนี่ยเสี่ยวป่ายจะทำการ เล่นอีก 1 ครั้งเอฟเฟกต์นี้จะทำงานได้อย่างไม่ต่อเนื่องนะครับดังนั้น ถือว่าแยกเป็น layer แต่ละอย่างได้นะครับ 1 buff ความเร็ว 2 buff damage ให้กับเพื่อนร่วมทีม 3 buff damage ให้กับตัวเองรวมถึงเร่งการกระทำเร่ง damage ให้กับตัวเองด้วยเป็น stack ชั้นทำให้ตัวเองมีโอกาสได้เล่นเพิ่มอีก1 turn คือเล่นเบิ้ล turn ของตัวเองได้เลยในทันทีก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยตัวละคร support อะไรต่างๆเนี่ย damage ค่อนข้างที่จะมาจากตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องแบบไม่น้อยไปกว่าตัวสาย damage เลยอะsupport บางตัวนะ damage ดูดีจ๋าๆมากๆนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้ก็ดีมากๆเลยสำหรับ น้องเสี่ยวไป๋นะครับแล้วก็ทางด้านของจิตขั้น6นะครับสำหรับตัวน้อง ทักษะวิญญาณที่8นะครับโอกาสการใช้งานครั้งแรกในจากที่เสี่ยวไป๋ปล่อยทักษะวิญญาณที่8ของตัวเองแล้วเนี่ยจะเริ่มใช้งานเขตแดนนะครับ ฉลามปีศาจทันทีนะครับซึ่งอาจจะอยู่เป็นเวลา3รอบดังนั้นอันนี้จำเป็นมากๆครับเพราะว่าเวลาเราเปิดแหวน8แล้วเนี่ยเราไม่สามารถใช้แหวนวิญญาณที่4ได้ดังนั้นเราจะใช้งานเขตแดนฉลามของน้องเสี่ยวไป๋ไม่ได้ครับ ดังนั้นตัวการเล่นของตัวจิตขั้น6ทำให้เปิดเขตแดนของน้องได้มาบับถาวรให้กับทีมนี่คือสิ่งจำเป็นมากๆในการเล่นนะครับหลายๆตัวละครเนี่ยก็จะมี จิตขั้น6ที่เป็นคุณภาพมากๆอย่างเช่นตัวนี้จันว่ามันก็เช็คเช่นเดียวกัน แล้วก็เมื่อเริ่มการขัดขวางนะครับเอฟเฟกต์ดังต่อไปนี้นะครับเสี่ยวไป๋เนี่ยจะได้เล่นทันทีในระยะเวลาของการมีเกราะป้องกันอยู่เนี่ยในตอนท้ายของแต่ละ turn ของศัตรูเนี่ยให้เพิ่มแถบการเล่นมือของทีมฝั่งเราเพิ่มนะครับโดยที่จะไม่รับความเสียหายจากศัตรูใน turn นี้ขึ้นอีก 50% และการกระทำของศัตรูจะไม่ถูกกระทบโดยศัตรูได้นะครับศัตรูจะไม่สามารถตีโล่ turn เราได้แล้วก็เราจะ มีการเร่ง turn บวกกับสร้างโล่นะครับ save เพื่อนร่วมทีมไปได้อีกส่วนหนึ่งแต่หลักสำคัญอย่างที่อาจารย์บอกครับเราต้องการคือเขตแดน แล้วก็อันนี้เนี่ยถ้ามีแล้วเนี่ยโอกาสที่ม่อนเวลาตีกระดูกมันจะมาแซงเราถือว่าค่อนข้างน้อย เพราะว่า จะคิดว่าเสี่ยวไป๋น่าจะกดความเร็วของฝั่งตรงข้ามได้เป็น อย่างดีนะครับมา วงแหวนวิญญาณที่9ครับทักษะเทพนะครับ ฉลามเทพ เสี่ยวป่ายสร้างความเสียหาย 2,000% นะครับความเสียหายการโจมตีให้แก่ศัตรูทั้งหมดจากนั้นเนี่ยใช้วิญญาณฉลามถาวร3ชั้นแก่เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดและเร่ง turn ผู้ร่วมทีมเพิ่มขึ้น 100% อันนี้เหมือนแหวน8เลยแต่แค่แหวน8เนี่ย buff 2ชั้นแล้วก็เร่ง turn 50% แต่อันนี้ให้3ชั้นแล้วก็เร่ง turn 100% นะครับ ในโหมด PVP เนี่ยเสี่ยวไป๋เนี่ยจะได้รับพลังแห่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเมื่อการโจมตีโดยในโหมด PVP เนี่ยเสี่ยวไป๋เนี่ยจะได้รับพลังจากทีมของตัวเอง กระตุ้นได้1ครั้งต่อ1รอบด้วย แล้วก็อันนี้ นะครับอันนี้จะไม่แน่ใจว่ามันเปิดน่าจะเป็นจิตขั้น6เหมือนกันมั้ง ในโหมด PVP เสี่ยวไป๋จะฟื้นฟูพลังใจให้กับทีม 50% หลังจากใช้ทักษะวิญญาณของตัวเองในโหมดที่ไม่ใช่ PVP เสี่ยวไป๋จะฟื้นฟูพลังใจ 50% หลังจากใช้ทักษะตัวเองและเพิ่มความเสียหายสุดท้ายให้กับเพื่อนร่วมทีมอย่างถาวร 400% ความเสียหายสุดท้ายถาวร 400% เวอร์มาก หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วครับว่าความเสียหายสุดท้ายแค่ 10 20 30% 10 100% 200% นี่ก็เวอร์อันนี้ให้ไปเลย เอาไปเลย 400% อ่ะเดี๋ยวเราไปลองจัดทีมลอง test การเล่นดู เดี๋ยวไปใช้เกตงั้นเอา ไม่อยากเปิดกายแท้แต่ก็ เอาเซนต้าเรียวไปด้วยแล้วกันเดี๋ยวไปลองดู ฉันคิดว่าในอนาคตเสี่ยวไปน่าจะมีกายแท้วิญญาณยุทธอย่างแน่นอนครับ ส่วนไอ้ที่ทุกคนเห็นไอ้ skill ไอ้เนี่ยครับเห็นปะทุกคนเห็น skill ที่เกิดจาก ตัว ไอ้นะเซียนเต้าหลิวปะมันคือทักษะวิญญาณที่2ของ มังกรขาวครับเซียนเต้าหลิวใช้ทักษะวิญญาณที่2ของมังกรขาวอยู่ <laughs> จารย์ชอบมากในอนาคตเราสามารถใส่ความสามารถพิเศษของตัวละคร ใช้ทักษะของตัวนั้นได้โดยที่ตัวนั้นไม่ต้องอยู่ในเกม ไม่ต้องมาลงสนาม โอเคตีธรรมดาไปก่อน เวลาตีธรรมดาเห็นปะครับว่าหลอดด้านล่างนะครับอันนี้ก็คือว่าอย่างที่บอกไปว่าการเล่นแต่ละ turn เนี่ยมันทำให้หลอดด้านล่างเพิ่มขึ้นที่เป็นทางหน้าของแหวน9เห็นไหม1ตัวใช้ประมาณ4หลอดนะครับ4หลอดต่อการใช้ ทักษะวิญญาณที่8ครับ โอ้ยเป็นคลื่นอย่างแรง แรงมากอะเนี่ย อุ้ยทักษะเอฟเฟกต์สวยมากครับเป็นคลื่นน้ำ แต่ว่าจารย์ไม่แน่ใจว่ามีแอนิเมชันไหมเพราะว่าจารย์ไม่ได้เปิดแต่คิดว่าไม่น่ามีครับหลังๆมาเขาไม่ค่อยทำแอนิเมชันเท่าไหร่ อันนี้จารย์ก็ตีธรรมดาไปก่อนเพื่อสะสมหลอดแหวน8นะครับ เวลาเล่นเนี่ยเวลาเล่นกับหลอดแหวน9อ่ะมันต้อง มาเรียงลำดับการใช้ด้วยแหละตัวไหนก่อนเปิดก่อนเปิดหลังอ่ะ มันใช้หลาย turn มากกว่าจะเก็บครบครับ อ่ะ อันนี้คือทักษะวิญญาณที่9ครับเห็นไหมมันจะกดได้ครับก็คือใช้4หลอดด้านล่างใช้ร่วมกันทั้งทีมนะครับ ทักษะวิญญาณที่9นะครับ ก็ถือว่าเอฟเฟกต์ ไม่ได้ดูเวอร์วังอลังการแต่ว่าความสามารถถือว่าโดดเด่นสุดๆไปเลย การจำไม่ได้อันไหนย่อมุมกว้างวะอันนี้ปะ จำไม่ได้แล้วแต่คิดว่าไม่น่ามีนะครับเพราะว่าหลังๆมาอย่างที่บอกไปเขาไม่ค่อยทำ เอฟเฟกต์แล้วล่ะ คิดว่าไม่น่ามีที่จารคิดไว้นะ อย่างที่บอกไปว่านู่นน่ะต้องเป็นแหวน4อ่ะ แหวน4ตัวส่วนใหญ่ก็จะมีให้ เปิดมามี skill โอกาสใช้งานทันทีเสี่ยวไปเห็นปะ คือ skill โอกาสของแหวน9นี่ถือว่าดีมากนะคือมันสามารถทำให้ตัวเราได้รับโอกาสในการใช้ skill ไม่ใช่แหวน9ดิแหวน8แหวน8แหวน9มี skill โอกาสเราก็เปิดมามีเขตแดนฉลามเลยทันที นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยทีมต้องมีอาอิน ในการเล่นสักหน่อยเนื่องจาก เราจะได้ประคองตัว รูปแบบเขตให้ได้นะครับอ๋อเขาปรับเพิ่ม buff มาแล้วด้วยนะมีปลาบนหัว ปลาหลักอันนี้ ก็คือแหวน1ถึง4ที่เป็นทั้ง2สายอะถ้าเราเปิดแหวน9มาแล้วเหมือนมีทั้งหมด2วง2สายก็คือกลายเป็น8วงแหละ4 4อ่ะ4วง4วงดอกไม้4วงกิเลนนะครับกลายเป็นว่าที่8วงในการใช้ buff แหวน8แหวน9รวมกันอะ รวมกันไปในหนึ่งเดียวถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะครับ buff น้องก็แรงแล้วก็ skill ก็โคตรสวย ชอบมากเลย ของไทยจารว่าอีก2เดือนได้เปิดแหวน9นี่พอๆกับชนกิจ3ปีครับน่าจะประมาณหมดกิจ3ปีเราน่าจะได้แหวน9มานะครับสายควบคุมได้ทำก่อนก็คงไม่พ้น ทำเซียวเซียวยังทำไม่ได้ด้วยอาจจะต้องเก็บของไปทำอาอินตัวแรกแหวน9ไม่รู้นะที่ต้องรอดูสถานการณ์อีกที เพราะแหวน9ใช้แหวนแสนปีเยอะนะครับการทำเนี่ยมันต้อง คิดคำนวณกันเยอะมากๆแหวน9วีบบุ้ม สวยมากเป็นคลื่นน้ำสวยจริงๆ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวทักษะวิญญาณที่ 8 และทักษะวิญญาณที่ 9 ของเสี่ยวไป๋นะครับก็ถือว่าเป็นสาย buff boost ชั้นเยี่ยมจริงๆนะกับการเล่นของตัวละครนี้นะครับทำให้ ลดทอนระยะเวลาในการใช้เสียเวลาในการ buff ไปได้เยอะนะครับเนื่องจากน้องเนี่ยต้อง auto skill 1ในการเก็บ stack ปลาให้กับเพื่อนร่วมทีมแต่ถ้ามีแหวน 8 แล้วเนี่ยมันจะทำให้ เก็บไวขึ้นพอมีแหวน 9 มันก็ยิ่งไวขึ้นไปอีกเก็บครบได้เร็วเก็บครบได้ไว damage เราก็สามารถทำได้ดีโดยที่ไม่ต้องมาพะวงว่าเอ้ยน้อง stack ครบยังน้อง stack ได้ถึงไหนแล้วก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้จารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับเสี่ยวไป๋แหวน8แหวน9ก็ลองคอมเมนต์กันได้ใต้คลิป กูรักแค่ฝันขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวิวครับ